คือจริงๆก็มูลนิธิปีนี้เข้าอายุ 34 ปีนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาก็คือว่ามูลนิธิเองเนี่ยเป็นมูลนิธิที่เปิดพื้นที่นะคะสร้างคนหนุ่มสาวเพื่อให้มีเขาเรียกมีจิตใจมีสำนึกในการที่จะรับใช้สังคม ก็จะรับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบมหาลัยแล้วก็มีความสนใจนะคะในการที่จะทำงานเพื่อสังคม ก็จะมาเป็นอาสาสมัครกับมูลนิธิประมาณ 2 ปี อาสาสมัครก็จะถูกส่งไปทำงานใน ประเด็นต่างๆ อันที่2ก็คือมีโครงการอาสาสมัครสิทธิมนุษยชนนะคะก็คือรับนักกฎหมายที่เพิ่งจบจากมหาลัยนะคะแล้วก็มีจบประเด็นอื่นๆด้วยอย่างละครึ่งนะคะ เพื่อที่จะผลิตนะคะนักสิทธิมนุษยชนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนักกฎหมายรุ่นใหม่ที่ ทำงานในเชิงของการที่ช่วยเหลือคนยากคนจน อีกอันนึงก็คือเรียกโครงการพัฒนาคนรุ่นใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเห็นบริบทสังคมตอนนี้เนี่ยในสังคมเราเนี่ยมีความขัดแย้งค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ ทางมูลนิธิก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะมีเวทีให้กับคนรุ่นใหม่ในเรื่องนี้อย่างไร โดยมีโครงการนี้เนี่ยก็จะรับคนที่มี background ต่างกันเลย แล้วก็เมื่อประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มูลนิธิได้ขยายงานไปสู่ภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและในประเทศอาเซียน เพราะว่าคือเรามองว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นคือในอาเซียนเนี่ยมีประเด็นในเชิงของวัฒนธรรมใกล้เคียงกันใช่ไหมคะแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเจอประเด็น ท้าทายที่ร่วมกันเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรสิ่งแวดล้อม เรื่องการค้ามนุษย์นะคะหรือเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของอคติ ที่มีต่อกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศลุ่มน้ำโขง เอ๊ะถ้ามีให้คนเข้ามาสนใจในลักษณะของกิจกรรมตรงนี้มากขึ้น อันที่สองก็คือว่าประเด็นในเชิงของความเป็น ประชาคมอาเซียนตรงนี้ตึงคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ และขณะเดียวกันก็คือว่าอันที่3คือตอนนี้เราเจอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาสังคมเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าคุณบอกว่าจะจิตอาสาจะเบ่งบานไปทั่วเนี่ยนะคะ ประเด็นปัญหาสังคมนั้นก็เพิ่มขึ้นทุกวัน คือโอกาสในเชิงที่ว่ากับกระแสจิตอาสามันทำให้มูลนิธิสามารถที่จะคิดกิจกรรมนะคะ ใหม่ๆที่สอดรับกับประเด็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ คือตอนนี้มีประเด็นเรื่องกระแส CSR เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่าเราก็มีประเด็นคำถามเยอะเหมือนกันว่า ถ้า CSR ที่มาจากความคิดความเชื่อในเชิงของการที่ต้องการที่จะ สร้างสำนึกอาสาสมัครจริงๆหรือว่าปลูกสำนึกจิตอาสาจริงๆเนี่ยพี่ว่าตรงนี้มันสามารถเบ่งบานและก็งอกงามได้ หลักๆก็คงน่าจะเป็นในเชิงของตัวงบประมาณนะคะอันที่สองก็คือว่าการสื่อสารสาธารณะหรือว่าการสื่อสารสังคมเนี่ย คือที่ผ่านมาเราทำงานมา30 ปีการสื่อสารของมูลนิธิบางครั้งในเชิงของการที่จะ ไปสู่ สาธารณชนที่แบบ เป็นแมสเข้าใจอะนะคะในเชิงของการที่มาหนุนช่วยในเชิงของทักษะการสื่อสารสังคมนะคะทักษะของการที่จะเผยแพร่นะงานอาสาสมัครไปสู่สังคมทำยังไงที่มันแบบน่าสนใจนะคะ มันสนุกโดยมีเทคนิควิธีการใหม่ๆนะคะในเชิงของตั้งแต่คือเราคิดว่าภาคธุรกิจเนี่ย มีตรงนี้นะคะที่จะเข้ามาหนุนเสริมให้เราสามารถเปิดมิติมุมมองใหม่ๆนะคะ